สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีกันอยู่ในป่าอีกแล้วจ้าทุกคนจ้า พี่หนูกะสิ เป็นกิจวัตรประจำวันจ้ะตื่นเช้ามาก็ต้องเข้าได้เข้าป่าก่อนจ้ะเนาะจ้ะเช้าเช้าเช้ามาก็เข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะสวยมากอะเตรียมตัวทำงานเนาะจ้ะทุกคนจ้ามีเห็ดบ่มีเห็ดกะไปเบิ่งกันเลยว่ามีสิมีบ่เนาะจ้ะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อจ้ะผู้ใดมาขอกำลังแรงใจจากพี่หนูกะรอก่อนเด้อจ้ะท่านเฮ็ดไว้แล้วพี่หนูสิไปไล่ตาม ซับสไครบ์ให้สุกคนเลยเด้อจ้ะทุกคนจ้าอย่าเฝ้าหนีอย่าเฝ้าเครียดให้กันเด้อจ้ะเด้อให้พี่หนูให้เวลาพี่หนูแน่เนาะจ้ะเนาะพี่หนูก็ยากเนาะจ้ะโอเคจ้ะเฮาไปหาเห็ดกันว่าเฮาสิพอบ่เนาะจ้ะเนาะไปพี่หนูว่ามันแม่นดอกแรกแข้งหมานแม่นจ้ะแม่นอันนั้นโอ้ยเนาะ <laughs> นี่จ้ะดอกแรกแข้งหมานจ้ะเอาจ้ะมันบ่มีหนอนแม่จ้ะเห็นว่าจังสี่พอเวลาไปพาออกขาวจั๊วจ้ะทุกคน พี่หนูก็เลยเอาจ้ะนี่จ้ะเอาเนาะไปหาต่อจ้าเบิ่งในดอกเห็ดเว้ยหน่อยจะมันหลอดเถอะทุกคนอึบเอาหน่อยก็เอาคอยเป็นเห็ดเผึ่งหวานจ้ะแซ่บจ้ะนี่จ้ะจ้าพี่หนูเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งดูขึ้นดูนี่โอ้ยขาแม่พ่อแม่ข่อยงามหลาย <laughs> เมื่อมันขึ้นกับเหงาอันนี้จ้ะเนี่ยเออไปหากันต่อจ้ะยังเป็นสูนภูรูอยู่พุ่นแม่แนนบ่แม่นบ่มาเบิ่งน้ำกัน โอ้ยพุ่นน่ะปืดอุ้ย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 ปาดอุ้ยทุกคนปาดงามนี่อยากได้จังสี่ที่สิบดอกกับพ่อใจดอกมือเนี่ยโอ้ยนี่จ้ามันมันเกิดแล้วจ้าไต่ภูมิใหม่ภูมินี่ปกติมันสิเกิดในนี่แหละใหญ่แล้วก็ดอกงามจ้าปีนี้เพิ่งเห็นเนี่ยจ้านี่นี่ว้าป้าป้าหาต่อจ้าดีใจที่จ้านี่เจอแล้วดอกหนึ่งจ้าเห็ดแถวนี้ปีนี้ยังพอออกจ้าพี่หนูก็สิสังเกตเพิ่งว่าตรงใดที่ ที่มันยังบ่ออกเด้อจ้าแล้วพี่หนูก็สิมาดูจ้ามันก็สิเห็นว่ามันออกจ้ะเพราะว่ามันออกยังบ่ครบทีเลยจ้ะแล้ววันนี้มันก็เลยอั่นมาออกทีหลังนั่นอีกดอกนึงเห็นบ่นั่นนั่นจ้ะเห็นบ่เอารถแล้วเนาะ นี่ เอารถละนี่ มันเกิดมาแล้วก็ทากินโลดนี่จ้ะ เบิ่งเด้อ เนี่ย เกิดมาแล้วก็ถือกินโลดจ้ะนี่ เอามันโลดละเนาะ <laughs> คนพอวออยู่ ไปหามืออีกจ้า จ้าทุกคนพี่หนูมาตรงพี่หนูเอาตรงเก้านี่เนาะจ้ะเนาะนี่ เนี่ยพี่หนูได้อีกแล้ว ขึ้นอีกเนี่ย เออเห็ดเห็ดมาขึ้นหมองนี้ปีนี้ นี่จ้ะ งามงามเลยจ้ะแล้วพี่หนูเห็นอยู่ตรงข้างหลังอีกสองดอกจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวพี่หนูพาเอาจ้ะ หมู่บ้านก่อนพี่หนูเอาอยู่แถวนี้ นี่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 สองดอก โอ้ยเหยียบอีกบ่ เสียดายจ้ะเพราะว่าปลายปีแล้วเห็ดมันหน่อยแล้วก็ต้อง ถนอมนิดนึงนี่จ้าสองดอกจ้านี่เบิ่งเนี่ย เนี่ยหมู่บ้านก่อนพี่หนูเอาอยู่นี่สองดอกนี่ใกล้ๆกันนี่จ้า นี่นี่ เดี๋ยว ขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปไปทำ หน้าปกหน่อยนะ เออ ขอถ่ายรูปไปทำหน้าปกหน่อยนะคะ อือฮึ โอเค เก็บค่ะ นี่ นี่ ก็คิดว่าจะพอได้จ้ะ นี่ งามบ่ น่าฮักเนาะโอปอเอแปะอืม ไปเก็บใส่กระตาจ้าเบิ่งจ้าทุกคน พี่หนูให้เบิ่งกลุ่มเห็ดคา โอ้ยจะมันมันใหญ่มันงามอีหลีเลยเนาะจ้า อันคนกับบ่กินเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มันก็กินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่ งามอีหลีได้จ้ะ พี่หนูก็เลยถ่าย มื้อนี้พี่หนูว่าสิไปเบิ่งเห็ดหนังไก่เด้อจ้ะทุกคนจ้ะ แต่ว่าพี่หนูก็มาแวะเบิ่งเห็ดผึ่งหวานก่อนเนาะจ้ะหาลางเที่ยได้เห็ดกิน นี่จ้ะ บริเวณป่าเห็ดพี่หนูก็ได้นี่ เห็ดคาเห็ดหยังก็จักเต็มเจ้าเห็ดหยังเหม็นเห็ดเน่าจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เอามันเห็ดอีหยังนั่น เห็ดผูบูอยู่เอา เอา ห้วยมันว่าแม่นมันเห็ดผึ่งหวานหรือเห็ดอีหยังจ้ะทุกคนจ้ะ ฮะ มันมันเป็นเห็ดอีหยังเลยจ้ะหุยหุยเห็ดผึ่งหวานสองดอกเอา ห่วยมาสร้างว่าแต่บ้านนี้ <laughs> ให้พี่หนูหัวขวัญซะเถอะทุกคน นั่นอีกดอกนึงนั่น นั่นจ้ะนั่นนี่นี่นี่ทุกคน <laughs> แม่นอีหลีจ้ะอุ้ยอุ้ยทากอุ้ย เอ้ย นี่ แย่งเขานั่นนั่นดอกนึงนั่น เอาพี่หนูว่าแม่นเห็ดดินหรือเห็ดอีหยังสันเด้ นี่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 เอา ผ้าเบิงปลาเห็ดผ้าเบิงอันนี้อยู่ดีๆพันหมานทำนั่นทุกคนเหลียวบ้างเนี่ย โอ้ยเนาะ เนี่ย พี่หนูอ่ะเคยได้ตรงนี้อ่า หาหกดอกเลี้ยงกันเด้อจ้าทุกคนจ้า แล้วพี่เล็กก็เคยได้สามสี่ดอกเลี้ยงกันจ้าตรงเนี้ย วันนี้พี่หนูก็เลยให้เบิ่งเห็ดซื่อๆได้จ้ะ เบิ่งเนี่ยใต้เห็ดอ่ะ โอ้คือดีใจแต่บาด เนาะ บ่คิดว่าสิพ้อนะจ้ะเนี่ยมันออกหลายเทียแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มื้อนี้พี่หนูเอาถุงมาว่าติพี่หนูเป็นหยังที่ค่อยเอาถุงมา เก็บไอ้สิไปเก็บเห็ดหนังไก่แล้วบัดนี้เจ้าของคั่วกระตาผิดจ้ะคันเห็ดหนังไก่มันบานเนาะจ้ะมันก็สิ เต็มกระตาเนาะจ้ะเนาะพี่หนูทั้งสิไปเบิ่งเห็ดดำน้ำจ้ะมื้อนี้จ้ะ สิไปเก็บเห็ดดนๆเติบจ้ะทุกคนจ้ะไป ไปกันต่อจ้ะเอาหมานแล้วเบิ่งหาเบิ่งอีกก่อนจ้ะหาเทียบก่อนไปพี่หนูก็สิมาตัดขาเห็ดให้เบิ่งก่อนจ้ะนี่จ้ะได้นี่ ซ้ำนี่ก็พอกินได้จ้ะเห็ดผึ่งหวานได้หอนเห็ดมันปู เท่านี้ก็พอกิน ไปตัดขาก่อนเนาะ นี่ นี่ งามงาม เมื่อคืนนี่พี่หนูทอดให้พ่อใหญ่กิน ประมาณสี่ขีดนี่แหละเสียบอแล้วกินหมดเลยเห็ดผึ่งหวานทอดดอกนี้งามคักพี่น้อง อ้วนตูปุอยู่ สิละจ้าต้องมาขยันมาจ้ะ อันมันบ่หลาย เราต้องหูหมองน้ำ แล้วอันหูหมองมันเกิดเคยเกิดน้ำแล้ววันนี้เขาก็มาเบิ่งเอามันมาเบิ่งเอาสินะจ้ะ เดี๋ยวเขาก็เห็นเองเนาะจ้ะเนาะเนี่ย โอ้ยทุกคนอะ งามคักจ้ะ นี่ ดอกในเมื่อกี้นี่ คู่แฝดเขานี่เอาบ่มีขี้ฝุ่นตัวนี้ คือดีแท้ <laughs> งามเอาปล่อยแปะเนาะจ้ะ น่าหักเอาปล่อยแปะ เนี่ยบ่มีหนอนเลยจ้ะแต่ละดอก ฝนเอ๋บ่เป็นฝนเลยจ้ะน้ำหมอกย่อยจ้ะ มื้อนี้อากาศอยู่ที่ ห้าองศาเลยจ้ะทุกคนจ้ะเนี่ย ภาคต่ำเนี่ยเนี่ย บนเขาก็ติดลบแล้วล่ะจ้ะ เนี่ย แต่ว่าพี่หนูก็มันเนาะจ้ะเนาะ ก็มาเลาะเบิ่งไป ให้คนเก็บเห็ดเนาะจ้ะ เฮ็ดจังไง สิได้เบิ่งเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มันมีเก็บก็เก็บไปเพราะว่า พี่หนูก็สิบ่ได้อยู่อีกบ่กี่เดือนแล้วจ้ะทุกคนจ้าสิได้ไปเมืองไทยแล้วเนาะ สิไปได้ไปสวัสดีเมืองไทยแล้วเด้อจ้าทุกคนจ้า เกือบสองปีเนาะจ้ะเนาะโอ้ย ทรมานหัวใจสุดๆจ้ะ บอกเลย สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมาขอมาถามเรื่องเลขพี่หนูลงให้แล้วเด้อจ้าพากันไล่เบิ่งเอาแน่จ้า อืม กับอันคนที่มาเม่นเข้ามาแล้วก็มาเม่นปุ๊บว่า อัน เฮ็ดคลิปอันเฮ็ดคลิปเมนูให้เบิ่งแหน่ ว่าอัน บ่น่าติดตามเลยบ่เฮ็ดเมนูให้เบิ่งพะนะว่าเอา ผู้ใดได้เป็น เอฟ ซี พี่หนูแท้ๆต้องเห็นเนาะจ้าว่าพี่หนูเฮ็ดเมนูบ่เนาะจ้ะเนาะ พี่หนูก็เฮ็ดอยู่เด้จ้าอืม มันบ่ว่างสิได้เฮ็ดน่ะนะจ้าบ่แม่นหยังดอกเพราะว่าพี่หนูก็เฮ็ดงานเก็บเฮ็ดแล้วก็กลับบ้านก็ อาบน้ำเฮ็ดกับข้าวกินเตรียมทำงานจังซี่นะจ้า เนาะจ้า กับไล่เบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อนี่จ้า ไปซ้ำนี่กับแกงอิ่มเด้อเนี่ยหั่นแล้วนี่จ้าไปไปกันต่อจ้าหาอีกครั้งที่ได้ตื้มกันเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็พี่หนูไม่พอเห็นนางไก่งามๆเอา เสียมือไปจับจังไหนมีแต่หนามห่วย สร้างว่าแต่ นี่จ้าทุกคน เห็นบ่งามๆพี่เห็นบ่พี่นี่พี่ แล้วก็พี่ เออ เอาเก็บไปจ้ะเพราะว่ามื้อนี้ตั้งใจสิเก็บเห็ดนางไก่อยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เออ นี่ เก็บเลยจ้ะมันขึ้นที่หลังสิละจ้ะนี่ อันสุดนี่สุดขึ้นที่หลัง อ๋อแต่ถึงน้ำจ้ะ ตัดเอาโลดจ้ะบางคนก็ว่า อัน ตัดขาจังสี่บ่น่าดูเลย อันอย่าว่ากันเถอะจ้ะอันเห็ดอันนี้มันเปราะค่ะถ้าพี่หนูจับปุ๊บมันหักปั๊บเลยจ้ะอืม มันสิหักปั๊บได้เสียดายนะจ้ะเขาก็ตัดเอานะเห็นบ่ ตอนนี้ก็ยังแตกจ้ะ เขาก็ตัดเอาเนาะจ้ะเนาะนี่ อันถ้าเขาจับมันแตกจ้ะพี่น้อง มันแตกเร็วพี่หนูเคยจับแตกให้เบิ่งแล้ว อืมถ้ามูพี่หนูไปดึงเอานี่บางอันนั่นนะเห็นบ่นี่เนี่ยเนี่ยจ้ะ เนี่ยแตกขึ้นมาโลดจ้ะ เนี่ย ก็ให้ตัดเอาซะเถอะมันขาดแล้วก็ดึงเอาเนาะจ้ะอย่าว่ากันเถอะเนาะไป ไปหาต่อจ้ะ นางแก้มได้อีกเนาะจ้ะเนาะไปหาเรื่อยๆไปจ้า พ่อแม่พี่น้องพี่หนูพอเห็ดอีกแล้วสองดอกอุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตีนเหยียบน้ำก็ได้ปุ๊บ นี่ ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวสองสีพี่น้อง โอ้ยเอาจังไหนดีเอาจังไหนดี ห้อยไอ้กระแตเขาก็ลอกกินจ้ะแต่พี่หนูก็เอาเด้อนี่ งามอยู่จ้ะเอาได้นี่แม่ปาด นี่ โอ้ยยังวะเออเออ มึงนี่งามบ่จ้ะ อือหือ โทษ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  ไปตัดขาเอาจ้า ย่างมาย่างตัวเตะตัวเตะมามาพออีหลีจ้ะพี่หนูก็ได้โชคดีค่ะจ้ามันมาจ้าพี่หนูมาถึงตรงเงินเห็ดนางไก่แล้วจ้านี่จ้า งามแล้วปะเนี่ยเนี่ย ใหญ่แล้ว อึ๊บ โอ้โอ้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อึ๊บ งามบ่จ้ะทุกคนจ้ะคุณ คุณเลยจ้ะเห็นบ่คุณ อีก อึ๊บ โอเค นี่สวยๆจ้า นี่จ้ะสวยๆ เก็บค่ะเก็บ เอาค่ะเอา นี่ค่ะ นี่จ้ะ กำลังขึ้นใหม่ก็มีด้วยจ้ะทุกคน เห็นเห็นกำลังขึ้นใหม่ก็มีบน ดอกน้อยๆเต็มเลยจ้ะ นี่ เนาะจ้ะ วันนี้ไปน้ำกันยาวๆเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวพี่หนูพาไปเก็บฟังพุ่นอีกจ้ะ นี่ หมุนป้าจ้ะ เฮ้ยเนาะ นี่จ้ะ เก็บจ้ะ อือฮึ เอาเดี๋ยวพี่หนูเก็บใส่ถุงตะเปาะแตะแปะจ้ะทุกคน เอาเลยจ้ะ กระเทยในมาเนาะจ้ะเนาะมันหมุนปลาหกจ้ะพี่หนูเปียกหมดเลยจ้ะเปียกน้ำหมอกจ้ะ นี่จ้ะ คุณจ้ะ ไปเอาไปเก็บคุ้มนั่นกันจ้ะ พี่ ทั้งพี่กับมีจ้ะงามอยู่จ้ะ เดี๋ยวพี่หนูต้องเลยหมุนไปเอาแล้วล่ะจ้ะ น้อยจ้ะ ไปเดี๋ยวพี่หนูไปเอาก่อนจ้ะ เฮ็ด พูดนะงามๆเลยจ้ะเห็นปะ นี่ เราก็มาเก็บกันเลยค่ะสวยๆนะคะ ตึ๊บนี่ นี่ เดี๋ยวขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปขอจัดฉากนิดนึงเด้อ อันนี้จัดฉากถ่ายมันสวยเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ พี่หนูขอถ่ายรูปแป๊บนึง ขอถ่ายรูปสวยๆลงก่อน โอเค เนาะจ้ะ นี่สองดอกหนึ่งดอกจัดฉากหน่อยอย่าจมเด้อ เฮ้ย อย่าจมเด้อว่า จัดฉากถ่ายรูปเอาพี่อีกดอกหนึ่งโอ้เสียดายเด้เนาะ เอาว่าเป็นหยังดอกจ้ะ อันนี้ก็ได้ดอกเนาะ เนี่ยมันดึงแล้วมันค่อยจะหักจ้ะพี่น้อง พี่หนูก็เลยตัดโหลดละ นี่ เอา พี่ พี่โอ้ยหลุดติดกันมาเลยเอา นี่จ้า งามๆจ้า ไปเก็บไปเลยพวกนี้จ้าเห็ดแม่ <coughs> โอ้ยพี่หนูกับเสียงแหกเสียงแห้ง อากาศเย็นจ้ะทุกคน เดี๋ยวพวกนี้ เห็ดแม่งามงาม เก็บบางบ่เก็บบางเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ อัน มันงามงามตรงที่โล่งๆคนเก็บเขาบ่ได้เขาบ่ฮู้ว่ามันในตรงนี้มีติจ้ะนี่เบิ่ง งามแล้วก็เต็มพุ่นน่ะพี่คน เดี๋ยวเบิ่งนี่ เต็มอยู่คือเก่าอยู่จ้ะเขาบ่ฮู้เขาฮู้แต่ตรงโล่งจ้ะ ตรงนี้ก็เขาก็บ่มาเก็บก็ดีไปจังมันสิได้เหลือสิได้พักจ้ะทุกคน มันงามงาม พี่หนูสิมาจอบเบิ่งซื่อๆว่ามัน มันยังอยู่บ่เขาหยุมของพี่หนูก็ยังจ้ะเขาเก็บนะเขาบ่เก็บคือพี่หนูจ้ะ เขาเก็บแบบดอกน้อยๆก็หยุมมุนหมดแหม่จ้ะทุกคน พี่หนูก็เลย อันมาเบิ่งว่าเขายัง ท่านในหยุมของพี่หนูตี นี่จ้ะ งามงาม อยากกินยำก็อยาก อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็อยากมื้อนี้ <laughs> มึงนี่เอาแต่อันใหญ่นะจ๊ะเนาะ เนี่ยมึง อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็อยากมื้อนี้ อยากกินยำก็อยากเฮ็ดจังได เนี่ยคุณน่ะมึงนี่ทุกคน เอองามเนาะจ้ะเลยมึงนี่ งามงามเบิ่ง พี่หนูถ่ายรูปเอาเอาจุ่มเดียวนี่ก็ได้ นี่ เอา เออเอาอันใหญ่ก่อน เออโอ้ยโอ้ยบ่ได้ขึ้นเบิดก่อเลยพี่น้องเอ้ยเสียดายดิ อืม อย่าว่าพี่หนูเด้อจ้ะพี่หนูเสียดายอยู่จ้ะ แต่ว่าพี่หนูก็อยากเก็บให้ทุกคนเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คุณน่ะเดี๋ยวเอาดอกอ้วนๆมันก็พอเนาะ นี่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเดินนั่นอยู่มื้อนี้ อือฮึ คอย มันกรอบจ้ะเห็ดอันนี้อันนี้บ่ทันเอาจ้ะพี่ บ่ทันเอามองนี่เอาไว้นี่ล่ะอือ ไปพี่หนูทยอยนี่จ้ะทุกคนจ้ะ เห็ดกลุ่มนี้คือว่าดำคือมือคักแถบเบิ่งดู เฮ้อโถ มามาเก็บกันจ้ะ เอาโลด มันคือพันธุ์ดำบัดนี้ ดอกง่ายคักแต่เบิ่งดอก เดี๋ยวเบิ่งดอกนี่ อาดโถ <laughs> มาเลย โอ้ใหญ่ดำปลือ เอาก็มันดำตรงนี้ อืม มันคนละพันมาจ้ะเบิ่งนี่เบิ่งก่อนนี่ดู พี่น้อง ให้พี่น้องที่ถ่ายรูปเอาก่อน งามน่ารักดีอะ อือฮึ อือฮึ มันหลายนะจะเฮ็ดจังไหนนะจ๊ะทุกคน ยุ้มเอา นี่ มันก็บ่ขาดดอกจ้ะยุ้มค่อยๆจ้ะ ว่ามันยังยุ้มดึงปวดๆจ้ะเอียงๆจักหน่อยนึง มันก็หลุดออกมาดอกจ้ะ ทั้งเน่าไปกับปานนั้นเห็นบ่ ดึงเอียงๆมาก็ขาดออก อือฮึ นี่จ้ะ ปล่อยมันไปติดเหงาน้ำเนาะน่ะ มันเกิดเป็นกลุ่มกันจ้ะ งามงาม กลุ่มตรงคุณอีกจ้ะ เดี๋ยวหนูพาเก็บเดี๋ยวกลุ่มนี้ก่อน เดี๋ยวกลุ่มนี้ก่อนเดี๋ยวกลุ่มนี้ก่อน เต็มกระตาแล้ว จากเห็ดหยังเป็นเห็ดหยังเริ่ม คลิปนี้สิเอิ้นคลิปว่า เก็บสารพัดเห็ด <laughs> พี่จ้ะ หนามออกไปเถอะ เออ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 เอามาผาดไว้กับปากมือเจ้าของเบิ่งไงพี่น้อง นี่แม่เอ้ายุ่มแล้วเนาะ จังสิแม่ นี่ นี่เห็นบ่ นี่ไปไปเก็บเอากลุ่มนั่นจ้ะทุกคนไป งามบ่พี่น้องเอ้ย งามเนาะจ้ะเลยเบิ่งเนี่ย อื้อ เป็นจังไดมันติดกันนู้สิแม่ เสียพี่หนูเอาไว้จั่งใดนี่ <laughs> เอาเนาะ ไปไปนำกันซะลูกเอ้ย อันนี้สิแบ่งได้บ่เดี๋ยวดูก่อน อึบ นี่ นี่นะ บ่หักบ่หัก อยู่มั่งพี่ อันน้อยเอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเอากันละ นี่แน่ นี่อันนี้เอาไว้ไป ไปหาต่อจ้าหาไปจ้าทุกคน พี่หนูน่ะบ่ค่อยจะถ่ายเบิดทุกช็อตเด้อจ้ะเพราะว่าหยัง มองไดดอกใหญ่พี่หนูก็เก็บบ้างกระจอกกระแจกไปนะจ้ะทุกคนจ้ะมองใดหลายๆพี่หนูจังสิถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เบิ่งทุกช็อตนะจ้ะ อันใด พอถ่ายพี่หนูยังสิถ่ายจังซี่ล่ะจ้ะนี่เบิ่งเดี๋ยวพี่หนูยุ่มเอาโหมดออกก่อนจ้ะโอ้ยหก ทุกคนพี่หนูให้เบิ่งหมองนี้ เดี๋ยวเบิ่งแน่จ้ะ เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งแน่ โอ้ยตายไปก็มีจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย เนี่ยพี่หนูให้เบิ่ง คน คน ตายไปก็มีจ้ะพี่น้องเลยเบิ่งแน่ แต่เสียดายเนาะจ้ะเนาะโอ้ยนี่เงือดไหลจ้ะ โอ้ย เฮ็ดจังไหนนี่ แล้วเบิ่งแน่ โอ้ยเดี๋ยวเบิ่ง อืม พุ่นน่ะ พี่หนูบ่เก็บมันน่ะจ้ะพี่หนูอยู่โทษให้พ่อใหญ่มาหับพี่หนูจะไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งก่อนจ้ะ เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าป่านั้นสิหลายบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ ไปนำกันเลยจ้าพี่น้องจ้าไป แล้วก็ถ่ายรูปจักบาทดู ทางเที่ยคนมาลักหยุมสิได้ไว้รูปไว้ถ้าเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไป ผลงานพี่หนูป่าแรก พี่หนูถ่าพ่อใหญ่ผุนพ่อใหญ่มาแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งป่าที่สองกันเนาะจ้ะเนาะพี่หนูสิเทใส่ถุงนี่แหละจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะว่าสิหมานบ่หมานป่าต่อไปนี่จ้าทุกคน ผู้ใดผู้ใดจำตรงนี้ได้แน่จ้ะ ที่พี่หนูเคยถ่ายให้เบิ่งวิวงามๆน่ะจ้ะ นี่จ้ะ ที่พี่หนูเคยถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแล้วนะจ้ะปีที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดเอ่อ ติดตามพี่หนูก็คงจะรู้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะวิวตรงนี้ นี่จ้ะเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวพี่หนูขอถ่ายรูปตรงนี้แป๊บนึงกันงาม นี่จ้ะไปเข้าไปเบิ่งเห็ดกันจ้าว่าสิมีโอ้ยเมื่อย โอ้สายยางขึ้นเนินมาเมื่อยพี่น้อง ปีนี้บ่เห็นเห็ดจ้าดอก อ้าย เนี่ย ทุกปีเป็นแพเป็นแผ่น เฮ้ยดูดู บ่มีเห็ดพอดอกพี่น้อง บ่มีพอจีเลยปีนี้เอา นี่วางสั่น ทุกเทียนนี่นี่ ตั้งศพลบอยู่จ้ะ ปีนี้บ่มีจักดอก แสดงว่าบ่ขึ้น ไปไปบ้านเฮาสนะจ้า ไปบ้านเนาะจ้ะเนาะ <laughs> พ่อใหญ่รออยู่รถพุ่นน่ะ โอ้ย ขอบคุณที่รับชมนะคะ พอกันในคลิปถัดไปจ้า